ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ພີ່ນ້ອງລາວໄທ ພີ່ນ້ອງ TaiKadai ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຈະມາເລົ່າຕໍ່ກ່ຽວກັບຄຳວ່າລາວ ຄືຄຳເຄົ້າຮາກເຫງົ້າຂອງຄຳວ່າໄຕວ່າໄທ. ຂອບໃຈຢູທູບເບີລາວ ສຸພະສອນ, ອາຈານທອງແຖມ ນາດຈຳນົງ, ອາຈານຈະເລີນ ຕັນມະຫາພານ ທີ່ແນະນຳເອກະສານມາໃຫ້ເພີ່ມ. ກ່ອນໄປຟັງກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ, ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ດ້ວຍ ເພື່ອຫຼາຍໆຄົນຈະໄດ້ຮູ້ໄດ້ຟັງນຳກັນ. ຈະຂໍອ່ານເປັນສຳນຽງໄທຕາມເອກະສານ, ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍອະໄພ. ພວກເຮົາມາຟັງນຳກັນໄປເລີຍ. ເອກະສານອ້າງອີງຈາກອາຈານທອງແຖມ ນາດຈຳນົງ. เมื่อประมาณ 1,100 ปีก่อน ค.ศ. อยู่ในดินแดนเยี่ยซาง บรรพชนของเผ่าไตเผ่าไทย เคยส่งทูตไปสำนักราชวงศ์โจว ในยุคพร้อมกับนครปา หรือนครปากั้วนั้น บรรพชนคนไทยคนไตอยู่ในดินแดนเยี่ยซาง ทิศตะเวนออกเฉียงใต้ของลั่วเยี่ย หรือ Lao Yue ซึ่งเป็นเขตมณฑลกวงสีและเวียดนามเหนือในปัจจุบัน และทางทิศใต้ของเตียนเยีย ภาคกลางยูนนาน ก็คือพื้นที่ซึ่งมีคนไตคนไทยกระจายอยู่เป็นจำนวนมากมายในปัจจุบันนี้เอง นครเยี่ยซางเก่าแก่พอๆ กับนครปากั้ว บันทึกจีนกล่าวว่า ชาวเมืองที่นั่นมีวัฒนธรรมเหมือนกับพวกลั่วเยี่ย หรือ Lao Yue ที่เป็นชนเผ่าเลา เผ่าลาว ชื่อชนเผ่าจ้วงเพิ่งนำมาใช้ในยุคราชวงศ์ซง ค.ศ. 960 หา ค.ศ. 1279 นี่เอง ดินแดนของพวกเยี่ยซางก็คือ ภาคใต้ของยูนนาน ภาคตะเวนออก ซึ่งมีเวียดนามเหนือ ลาว ย้อนลงมาถึงลุ่มแม่น้ำชี ลุ่มแม่น้ำมูล ถัดลงไปจะเป็นดินเขมร หลังจากดินแดนสุวรรณภูมิเริ่มมีการค้าขายทางทะเลกับพวกอินเดีย พ.ศ. 500 หา พ.ศ. 700 ผู้คนลุ่มแม่น้ำชีได้เคลื่อนลงมาภาคกลาง ผสมผสานกันกับชนที่อยู่เดิมจนกลายเป็นคนสยาม หรือที่เรียกกันว่าคนไทยในภาคกลางในปัจจุบัน พื้นที่ลั่วเยี่ยและเยี่ยซางอยู่ข้างเคียงกัน ซึ่งคือตอนใต้ของยูนนาน ที่เป็นบริเวณเทือกเขาอ้ายลาวตอนใต้ และลุ่มแม่น้ำแดง ภาคตะวันออกมีเวียดนามเหนือ ลาว อีสานตอนเหนือนี้ บรรพชนชาวไตชาวไทยอยู่ตรงนี้ ชื่อไตไทยจ้วง เพิ่งจะมาเกิดและเรียกกันในยุคราชวงศ์ซง เดิมเขาไม่ได้เรียกว่าไทยไตจ้วง จีนเขาเรียกรวมๆว่าพวกลาว พวกเรา หรือพวกเหล่า จีนเรียกชนพื้นเมืองเขตกวงสี เวียดนามเหนือ กุยโจว ยูนนาน ภาคใต้ว่าลาว แต่มักจะออกเสียงเป็นเหล่า หรือเหลา หรือเลา ดังนั้นคำว่าลาว หรือเหล่านี้จึงมีอายุเก่าแก่และมีใช้ก่อนที่จะนำเอาคำว่าไทยไตจ้วงมาใช้เกือบ 1,000 ปี คำว่าไทยไตจ้วงที่ใช้เรียกกันในปัจจุบันนี้เพิ่งเริ่มปรากฏเห็นในเอกสารจีนในยุคราชวงศ์ซงปีค.ศ. 960 หาค.ศ. 1279 คือดังได้กล่าวมา คำว่าลาวที่จีนแปลว่าพวกเรานั้น แปลจากคำว่าพวกลาวพวกเรา พวกลาวเรา หรือพวกลาวเฮา ไม่ใช่ความหมายต้นตอ ซึ่งไม่แตกต่างกับคำที่ว่าเมืองลาวเฮา เมืองลาวเรา ก็แปลความหมายว่าพวกลาวพวกเมืองพวกเรา สำเนียงดั้งเดิมไม่มีตัวรอหันลิ้น มีแต่เสียงตัวฮอ ตัวลอและหลอเท่านั้น รอหันลิ้นเป็นสำเนียงดัดแปลงสำเนียงใหม่ โดยเปลี่ยนจากตัวลอที่มาจากตัวฮอ เอกสารอ้างอิงของอาจารย์ FB เจริญตันมหาพราน อาณาเขตของอาณาจักรอ้ายลาวที่เปลี่ยนชื่อ มาเป็นอาณาจักรน่านเจ้านั้นมีดังนี้ ทิศตะวันตกติดกับแคว้นมคธ คือแคว้นมคธอินเดียโบราณ ตะวันตกเฉียงเหนือติดกับประเทศทิเบต อันเป็นประเทศหนึ่งซึ่งวงกษัตริย์พม่ามาจากที่นั่น ทิศใต้ติดกับแดนประเทศซึ่งมีเจ้าปกครองประเทศเป็นผู้หญิง แต่สามีเป็นพ่อค้าชาวอินเดีย หมายถึงประเทศกัมพูชานั่นเอง ทิศตะเวนออกเฉียงใต้ติดกับแดนเย้าจิ้ว คือแคว้นตังเกียและอนาม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับประเทศพม่า ทิศเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือติดกับแคว้นเสฉวนและกวงสีของประเทศจีน ท่านพระยาประกิตกรจักรได้คัดย่อในเนื้อในบทความของท่านมงซิเออร์เตเรียม เกี่ยวกับประเทศอ้ายลาว หลักฐานจากพงศาวดารประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นภาษาเขมร ได้มาจากประเทศกัมพูชา กรมศิลปากรประเทศไทยแปลออกเป็นภาษาไทย พิมพ์ครั้งแรกพ.ศ. 2460 ค.ศ. 1917 ครั้งที่สองพ.ศ. 2513 ค.ศ. 1970 เอกสารได้กล่าวเกี่ยวกับชนชาติอ้ายลาวไว้หลายตอน แต่ผู้เขียนได้ขอยกเอาบางตอนมาเสนอดังนี้ 1. เกี่ยวกับเมืองจำปาสัก ในกาลครั้งหนึ่งมาแล้ว ยังมีกษัตริย์ชนชาติจามองค์หนึ่งนามว่าอัสสไสยราช พร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ประมาณ500 คน ได้ลงเรือสำเภาออกท่องเที่ยวตามท้องทะเล ได้ถูกลมพายุพัดเรือ ไหลไปจนมาถึงเขตภูเขาดงรัก คำว่าทะเลปางก่อน ภูเขาดงรัก อาจเป็นฝั่งทะเล หรือทะเลในที่นี้อาจเป็นแม่น้ำโขง เพราะคำว่าทะเลในภาษาเขมรก็หมายถึงแม่น้ำด้วย เช่นทะเลเมกง แปลว่า แม่น้ำโขง ตัวอย่างน้ำตกคอนพระเพ็งหรือหลี่ผีอยู่ประเทศลาว ก็แม่นสายแม่น้ำโขงที่ไหลโตนสันภูเขาดงรักหรือดงฮัก จนกลายเป็นน้ำตกใหญ่สุดของอาซีตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมาถึงเขตภูเขาดงรัก เรือสำเภาได้ชนก้อนหินแตกรั่ว เสาพายหักจะเดินทางต่อไม่ได้ องค์กษัตริย์จึงได้พาไพร่พลสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่เกาะหมันใกล้กับภูเขาดงรักนั้น กาลเวลาผ่านพ้นมานาน นานกี่ปีไม่ได้ระบุ ได้มีราชวงศ์กษัตริย์จามสืบเชื้อสายกันมาหลายชั่วคน ต่อมากษัตริย์จามได้ถูกพระทองราชวงศ์กษัตริย์เขมรขับไล่ไปอยู่เมืองจำปาสัก ซึ่งเป็นอาณาเขตดินแดนของลาว หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นครศรีสัตนาคณหูต ข้อมูลจากพงศาวดารเขมรที่ได้กล่าวไว้ในบท 7 หน้า 11 หาหน้า 16 ข้อ 2 อีกตอนหนึ่งกล่าวเกี่ยวกับเขตแดนของลาว ในบันทึกพงศาวดารประเทศเขมร กาลเวลาผ่านมาถึงพ.ศ. 600 ตรงกับค.ศ. 57 ปีมะโรง พระเจ้าเทวอัศจรรย์ กษัตริย์กัมพูชาได้สิ้นพระชนม์ โอรสนามว่าเกตุมาลาได้ขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินกัมพูชาแทนพระบิดา ในระยะที่พระเจ้าเกตุมาลาปกครองประเทศกัมพูชานี้ พระองค์ได้สั่งให้สำรวจเขตแดนประเทศทางสี่ทิศ ที่ได้จารึกไว้ดังนี้ ทิศตะวันออกถึงเมืองบาเรียถึงทะเลบาแตง ทิศใต้อาณาเขตก็ติดฝั่งทะเล ทิศตะวันตกอาณาเขตถึงเมืองจำปา ถัดไปเป็นอาณาเขตของเขมร ด้านตะวันตกเฉียงเหนือเป็นของอาณาเขตสยาม ทิศเหนือขึ้นไปถึงสันภูเขาดงรัก 15 วันไปถึงสตึงสนาม แม่น้ำสนามชาย ด้านใต้เป็นของเขมร ด้านเหนือเป็นอาณาเขตของลาว กล่าวไว้ในบท 7 หน้า 21 หา 26 คำว่าสตึงสนามในที่นี้อาจเป็นจังหวัดสตึงแตงหรือแขวงเสียงแตง แขวงเสียงแตงในภาษาลาว โดยจังหวัดนี้จะมีชาวเขมรเชื้อชาติลาว เชื้อสายลาว อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากมาย ถัดไปก็จะแม่นจังหวัดกระแจะหรือแขวงกระแจในภาษาลาว เมื่อศึกษาหลักฐานประวัติศาสตร์จีนโบราณเกี่ยวกับประเทศอ้ายลาว บทเขียนของท่านมงซิเยอเตเรียม และพงศาวดารประเทศกัมพูชา เรื่องประเทศอ้ายลาวแล้ว เห็นว่าเหตุการณ์เกี่ยวกับชนชาติลาวและชนชาติจีนในช่วงปี ค.ศ. 47 หา 57 นั้นตรงกันพอดี คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จีนโบราณบันทึกไว้ว่า ปีคศ47 เจ้าแผ่นดินอ้ายลาว ชื่อหูลี่ อาจเป็นขูลี่หรือขุนลอ ได้ยกทัพมาตีแคว้นลู่เซียง ลาวเซียง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ บทเขียนของท่านมงซิเออร์เตเรียมก็ว่าคศ47 จีนได้ส่งกองทัพมาปราบปรามยึดครองประเทศต่างๆทางฝ่ายใต้คศ50 เจ้าแผ่นดินอ้ายลาวชื่อเหียนลี่ ได้ขอยอมจำนนขึ้นเป็นเมืองส่งสวยต่อกรุงจีน พงศาวดารกัมพูชาก็ยั่งยืนว่าในช่วงปีคศ50 หา 60 อาณาเขตของกัมพูชาหรือเขมรนั้น ทิศเหนือถึงเขตแดนภูเขาดงรัก ซึ่งเป็นเขตแดนระหว่างภาคอีสานของประเทศไทยและกัมพูชาในปัจจุบัน บันทึกได้อ้างอิงเด่นชัดว่า สายภูดงรักเป็นเขตแดนธรรมชาติแบ่งเขตประเทศอ้ายลาวและประเทศกัมพูชา ด้านใต้เป็นอาณาเขตของเขมร ส่วนด้านเหนือภูเขาดงรักนั้นเป็นอาณาเขตของลาว ข้อความดังกล่าวนี้ได้แสดงให้เห็นว่าชนชาติอ้ายลาวได้อาศัยครอบครองดินแดนเขตทุ่งราบโคราชนี้มาเนิ่นนานแล้วก่อนคศ และไม่ปรากฏว่ามีชนชาติใดมาอยู่อาศัยครอบครองดินแดนแห่งนี้มาก่อน สภาพดังกล่าวนี้สามารถตีความหมายได้ว่าดินแดนลุ่มแม่น้ำโขง ทั้งตอนเหนือและตอนใต้ โดยกวมเอา ทางเขตทุ่งราบภูเพียงเสียงขวางถึงเขตทุ่งราบภูเพียงโคราชนี้ เป็นเขตที่ชนชาติอ้ายลาว คนลาวได้อยู่อาศัยครอบครองมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่สมัยสังคมสหชีพปฐมโบราณเป็นต้นมา ซึ่งร่วมเวลามากกว่าหมื่นปี จะเห็นได้จากการค้นพบซากศพโครงกระดูกโครงเครื่องวัตถุโบราณต่างๆทั้งในประเทศลาวและประเทศไทยซึ่งมีอายุมากกว่าหมื่นปีคือดังกล่าว และการค้นคว้าวิจัยต่างๆก็กงกันกับทุกอย่างกับคนลาวในยุคปัจจุบันนี้ ເຜົ່າ Lao Yue, ລາວເຢ ຫຼື ເຢยี่ นี้ จีนก็ว่าเป็นจีน เวียดนามก็ว่าเป็นเวียดนาม แต่มาดูให้ชัดๆ ว่าคนเย่ คนเยี่ยคือใคร ເຜົ່າເຢກວມເອົາທັງເຜົ່າກຳຈົນເຖິງເຜົ່າໄດ ເຜົ່າໄຕ ຫຼື ໄທໃນປັດຈຸບັນ. ดูตามหน้าจอของคลิปวิดีโอ ມີເຜົ່າຈ້ວງ ຫຼື ເຜົ່າໜຸ່ງ, ເຜົ່າຜູ້ຢີ່, ເຜົ່າໄດ ເຜົ່າໄຕ ຫຼື ໄທ, ເຜົ່າສຸຍ ຫຼື ສວຍ ຫຼື ຊ່ວຍ, ເຜົ່າຄຳ ຫຼື ເຜົ່າດົງ, ເຜົ່າໄຫຼ ຫຼື ເຜົ່າລີ້, ເຜົ່າໝູຫຼຳ, ເຜົ່າໝາວໜານ, ເຜົ່າອົງເບ ຫຼື ເຜົ່າລິງກາວ, ເຜົ່າຊານ ຫຼື ເຜົ່າພູ ເປັນຕົ້ນ. ຊຶ່ງເຜົ່າເຫຼົ່ານີ້ເລີ່ມແມ່ນພວກລາວ, ພວກເຫຼົ່າ, ພວກເລົາ, ພວກลั่ວເຢ້ຍ, ລາວยี่ ຫຼື ພວກເຢ ที่คำพูดคำจา คำปากคำเว้าเดิมเป็นภาษากะได ภาษาลาว หรือภาษาเย่ ซึ่งปัจจุบันนิยมเรียกกันว่าภาษาไต หรือคำไต คำกะได ซึ่งภาษาเย่หรือภาษาลาวนี้ไม่ใช่ภาษาจีนและก็ไม่ใช่ภาษาเวียดนาม ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้หลายๆ คนได้ฟังนำกัน ขอขอบใจขอบคุณทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ.